สวัสดีค่ะ ชื่อปุ้มนะคะ ก็เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจอยู่ที่บริษัทวิทยุการบินค่ะ ก็รู้สึกว่าอายุเพิ่มขึ้นนะคะ ก็หลักสี่แล้วเราก็อยากที่จะมีแก้มที่กระชับขึ้นค่ะ ก็มีแก้มหย่อนคล้อยแล้วก็มี ริ้วรอยตามแก้มกับตีนกาแล้วก็หน้าผากนิดนึงอะค่ะ เหตุผลที่ปุ้มเลือก Ulthera เพราะว่าได้ยินจากเพื่อนที่เป็นแพทย์ผิวหนังค่ะ ได้แนะนำว่าผิวแบบปุ้มเนี่ยที่มีปัญหาอยู่เนี่ยมัน Ulthera มันช่วยให้ผิวปุ้มอะดูเป็นดูอ่อนเยาว์ขึ้น แล้วก็แบบสดใสขึ้น รู้สึกไม่ดูแข็งจนเกินไป แล้วก็ใช้เวลาในการทำแล้วก็ค่อยๆเห็นผล แต่ว่าอยู่ได้ระยะยาวค่ะ คลินิกนี้ก็มีชื่อเสียงในเรื่องของของแท้นะคะ ว่าเราใช้เขาใช้ของที่ตรวจสอบได้แล้วก็มีชื่อเสียงค่ะ ก็อยากที่จะได้ของที่มีคุณภาพค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ค่ะ